สวัสดีทั้ง5ท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวขอน้อง staff หยิบไมค์ให้กับ guest ของเราด้วยนะคะ แจกไมค์ค่ะแจกไมค์ โอเคค่ะ ก็สวัสดีทั้ง5ท่านอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวขอให้ทั้ง5ท่านแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ รีบปิดทำไมล่ะ ใส่ไปจะได้เด่น โอเคค่ะพร้อมไหมเอ่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มแนะนำตัวกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากทางนี้ก่อนเลย
สวัสดี ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ลูกปัดนะคะ อันนี้ดังแล้วเนอะโอเค ลูกปัดนะคะ หรือ Lola Cosplayer ค่ะ หรือก็อีกชื่อหนึ่งก็คือลอล่าลิตเติ้ลชีฟนะคะ ตอนนี้เพจบินนะคะสำหรับใครที่เคยรู้จักกันนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจใหม่นะคะ ลูกปัดลอล่าปสิตานะคะ ก็คือ search อะไรก็ต้องเจอสักอย่าง แล้วก็ แค่นี้ค่ะ
โอเคค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ลอง search ดูนะคะ อาจจะยังเจออยู่นะคะตอนนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะไอรีแรบบิทหรือ Airi Cosplayer นะคะ เพจไม่บินค่ะ เพจยังอยู่ เข้าไป search หาได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Tento ค่ะ เพจชื่อ Tento ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สั้นๆง่ายๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ขนุนนะคะ จากเพจเคนายวันนี้ก็คอสเป็นคาวรูชุดปักสูตรค่ะ
สวัสดีค่ะ นุ่นอนงนุ่นนะคะ วันนี้คอสเพลย์เป็นแคสกาจากเบอร์เซิร์คค่ะ สายกองพันหยกกรีดการ์ดให้
โอ้โห
อะไรเนี่ย
โอ้โห อย่าลืมไปจ่ายค่าหน้าม้าด้วยนะคะข้างล่างเนี่ยค่ะกรีดเสียงแหบกันหมดแล้วนะคะตอนนี้
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ เมื่อกี้ เราเห็นว่ามีหน้าม้านะคะ โอ้โห ก็แต่งตัวเข้าธีมกันมาเลยนะคะ ตอนนี้สำหรับ guest ของเรานะคะ ชุดนี้นะคะ ก็แนะนำตัวกันไปแล้วนะคะ หลายๆคนก็อาจจะติดตามอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะยังไม่ได้ติดตามก็สามารถไปติดตามกันได้ แล้วก็ ทั้ง5ท่านอันนี้มันมีบุ๊กด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ
ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเป็นกิจกรรมกระชับมิตรกับ guest ของเรากันหน่อยดีกว่า ซึ่งเป็นเกมง่ายๆเลยค่ะ บอกเลยว่าไม่ยากแน่นอน ซึ่งเราจะมีน้อง ทีมงานของเรานะคะนี่อัญเชิญฉลากขึ้นมาเลย ซึ่งในโรนี้นะคะบอกเลยว่าจะมีฉลากอยู่ ซึ่งฉลากนี้นะคะจะเป็นแบบว่าคำสั่งง่ายๆค่ะ ก็แค่เป็น คำใบ้นะคะให้กับ guest ของเราจับขึ้นมาเป็นอะไรปั๊บทำท่านั้นออกมาเพื่อให้กับเพื่อนๆนะคะทายกันว่า guest ของเรานั้นกำลังทำท่าเป็นตัวละครจากเรื่องอะไร บอกเลยว่าไม่ยากค่ะสำหรับใครหลายคนนะคะที่เป็นแฟนอนิเมะแล้วก็โอ้โหบอกเลยว่า guest ของเรานี่เมื่อกี้ลองคุยกันแล้วบอกลองซ้อมท่ากันแล้วด้วยนิดนึงนะแต่ว่าไม่รู้ว่าใครจะจับได้ท่าอะไรนะอันนี้ก็แล้วแต่ดวงกันเลยนะคะก็บอกเลยว่าเราจะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆด้วยใครที่ตอบได้นะคะพอ guest เราทำท่าปั๊บตอบได้ ยกมือขึ้นมาทันทีเลยนะเดี๋ยวเราจะส่ง staff ของเราวิ่ง4 คูณ 100ไปเลยนะคะส่งไมค์ให้ท่านตอบเลยถ้าตอบถูกปั๊บเรามีของรางวัลให้ด้วย ถ้างั้นเดี๋ยวเราไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคค่ะมา ได้อะไรเอ่ยไหนดูสิ โอ้โหท่านี้ไม่ยากบอกเลยว่าไม่ยากเลย
ว่าให้ทำ
เอ๊ะนี่มันอันนี้มันท่าอะไรอันนี้มันท่าอะไร มันคือท่าอะไรนะท่าเนี้ย
มีคนจะตอบมีคนจะตอบ
เฮ้ยข้างล่างใครจะตอบไหนคนไหนตามวิ่งเลยค่ะวิ่งค่ะวิ่งวิ่งวิ่งค่ะคุณต้องวิ่งเร็วกว่านี้ ตอบดังๆให้ชื่นใจหน่อยสิว่าเมื่อกี้นี้ guest ของเราทำท่าอะไร
ทำท่าวิ่งจากเรื่องนารูโตะครับ
อะไรนะอะไรนะ
ทำท่าวิ่งจากเรื่องนารูโตะครับ
โอเคค่ะถูกต้องค่ะ เดี๋ยวรบกวนวิ่งนะคะมาข้างเวทีด้วยนะคะขอท่าเดียวกับ guest เลยนะคะ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ โอเคค่ะเดี๋ยวเป็นท่านต่อไปกันเลยนะคะมาเมื่อกี้เหนื่อยไหมคะ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ทำอ่ะแบบว่าได้วิ่งเปิดเวที
โอ้โหวิ่งบนเวทีเลยนะคะเปิดงานของเราอันนี้ละโอ้เมื่อกี้เพิ่งพูดกันอยู่ข้างล่างเลยว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะ นี่คือท่าอะไรนี่คือท่าอะไรเฮ้ยนั่นคืออะไรนั่นคืออะไร เฮ้ย ข้างล่างตาใสมากค่ะตอนนี้ ท่าอะไรท่าอะไรมีใครตอบได้ไหมมีใครตอบได้ไหม เร็วๆไม่งั้นเกสเราจะทำวนอย่างนี้เป็นเรื่อยๆนะคะ
มีคำใบ้ไหมคะมีคำใบ้ไหมคะ
เข็มขัดเข็มขัดเกสบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยคือเข็มขัดเข็มขัด มีใครได้ไหมมีใครได้ไหมเดี๋ยวแล้วเนี่ยโอ้โห ยกแขนไม่หยุดเลยตอนนี้น่ะ ได้ไหมได้ไหมสตาร์ทดูซิมีใครยกมือไหมมีใครยกมือไหม
เสมมาดื้อเอ้ยถูกเรื่องปะ
เฮ้ย
ถูกเสมมาดื้อชกกา
เฮ้ยไม่ได้จริงๆหรอ อะไรนะอะไรนะ คาเมนไรเดอร์ ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวมาเตรียม รับรางวัลข้างเวทีเลยนะคะ เมื่อยแขนไหมคะเมื่อกี้ ไหนขอทำท่าเข็มขัดอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ เออหรือจริงๆเราต้องทำท่าไรเดอร์คิก
เขย่า
โอเค
ใส่ถุงมือรบกวนนะ ไม่ก่อนนะ โอ้โห ชอบเลยอันนี้ รู้แล้วมันคือท่าอะไร
ถ้าพร้อมแล้วนะคะเริ่มท่าเลยนะคะ
สามท่านข้างล่างเหมือนจะรู้แล้ว
ใครคะคนไหนคนไหนคนไหนรู้ยกมือเลย
ตรงโน้นตรงโน้นยกมือตรงโน้นยกมือ
อันนั้นคือร่างแยกไหมคะ อันนั้นคือร่างแยกใช่ไหมคะร่างแยกตอบได้ใช่ไหมคะ
ตรงไหนตรงโน้น โจโจ้หรือเปล่าคะ
โจโจ้ใช่ไหมคะโจโจ้คือคำตอบสุดท้ายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เก่งมาก
เดี๋ยวเชิญรับรางวัลข้างๆนะคะเดี๋ยวมารอรับรางวัลก่อนเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวขอเป็นคุณนนท์ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอก่อนใช่ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
เลยใช่ไหมคะ
พร้อมไหมพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ท่าอะไรนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่รู้นั่นใครเมื่อกี้ใครได้คนไหนวิ่งเลยค่ะ ทีมงานคิดว่าคนไหนคนไหนก่อนวิ่งเลย
อุลตร้าแมนนะ
อุลตร้าแมน เมื่อกี้คือท่าอะไรเมื่อกี้คือท่าอะไร
ลำแสงสเปเซียม
เฮ้ยอุลตร้าแมนเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ อันนี้หน้ามากันเอง โอเคค่ะเดี๋ยวรบกวนมาข้างเวทีด้วยนะคะเดี๋ยวเรารับรางวัลพร้อมกันนะคะ โอเคเดี๋ยวขอคุณขนุนนะคะ อันนี้อาจจะขยับตัวยากนิดนึงใช่ไหมเอ่ย อันนี้จะทำท่ายังไงอันนี้จะใบ้ยังไงดี
เอาใบง่ายมากค่ะ
ไม่มีนิ้วไม่มีนิ้ว
อันนี้คือแบบ
คำใบ้
หุย อะไร
เฮ้ยมีคนยกมือแล้ว
วิ่งเลยเธอวิ่งสิ staff วิ่งสิเธอ
คนยกมือแล้ว
คนไหน staff เห็นคนไหน
โดราเอมอนค่ะ
หุย อะไรที่ทำให้รู้ว่าเป็นโดราเอมอน
ไม่มีมือ
ไม่มีมือ โอเคโดราเอมอนใช่ไหมคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ โอ้โห เกสของเราแต่ละคนนี่บอกเลยว่าใบ้กันเก่งสุดๆ กันเลยทีเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเชิญน้องๆนะคะ ทั้ง 5 คนที่ตอบถูกนะคะ เดี๋ยวขึ้นมารับรางวัลกับ guest ของเรากันเลยนะคะ
เลยค่ะ
เดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวเอารางวัลขึ้นมาด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนี่
เป็นทีละคนหรือเปล่านะ
เดี๋ยวแจกพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปรวมกันเนาะ
เอาถ่ายรูปรวมเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวให้ guest เรา ยืนข้างๆค่ะยืนข้างๆของใครตอบใครคนไหนยืนข้างกันเลยค่ะ แล้วก็สื่อมวลชนค่ะสื่อมวลชนตากล้องนะคะ เตรียมตัวถ่ายรูปเลยนะคะยิ้มนะคะ1 2ค่ะ ข้างล่างถ่ายรูปเตรียมตัวเลยนะคะตากล้องของเรานะคะ พร้อมไหมคะพร้อมไหมถ่ายรูปกันเต็มที่เลยนะคะข้างบนยิ้มค่ะยิ้มแจ่มใสนะคะ โอเค เอ้ยแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะเพิ่งใส่แว่นค่ะเพิ่งใส่แว่นถ่ายใหม่นะคะถ่ายใหม่นะคะเอาพร้อมนะคะโอเคพร้อมไหมถ้าพร้อมนะคะ1 2 3ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณผู้โชคดีด้วยนะคะเดี๋ยวเชิญผู้โชคดีของเรานะคะลงไปก่อนนะคะแล้วก็ก่อนที่เราจะจากลากับ guest ชุดนี้ไปนะคะเดี๋ยวเราขอให้ guest ของเราฝากผลงานกันอีกสักนิดนึงนะคะหรือว่าขายของกันได้เลยนะคะก่อนจะจากกันนะคะ
ค่ะก็ผลงานก็ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าเปิดเพจ Facebook ใหม่ก็ไม่ได้นะคะ พี่มาร์คไม่ให้เปิดแต่ว่าวันนี้นะคะก็สามารถไปจับจ่ายใช้เงินนะคะ กันได้ที่ตรงโซนบูธเกตนะคะ เราอยู่เรียงกันตรงข้างๆลิฟต์แก้วตั้งแถวยาวไปเลยค่ะ ก็ถ้าใครมีเงินมากาชาก็ได้หรือจะซื้อ photobook photo set ก็ได้นะคะ เยอะแยะเลยก็จุ่มบูธละ 50 100ไปค่ะ ถึงจบออกงานก็หมดตังค์พอดีค่ะ จะได้ไม่ต้องกินเยอะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะไอรีค่ะ วันนี้ก็มี photobook ออกใหม่นะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาแวะที่บูธนะคะไอรี Bookstore ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็อยู่ตรงโซนบูธ guest เหมือนกันค่ะ บูธชื่อ Tento ค่ะ มี photo set นานะ แล้วก็คุโรโรออกใหม่ แล้วก็มี two shot ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ก็อยู่แถวเดียวกันหมดเลยค่ะ ก็มี photo set ของเขารู้ชุดนี้ แล้วก็ชุดนักเรียนแล้วก็ two shot ค่ะ
โอเคค่ะ
ของนุ่นนะคะก็จะมี photo set แล้วก็โปสเตอร์ที่เป็นรูปแคสกาค่ะ แล้วก็ งานนี้เป็นครั้งแรกที่นุ่นได้คอสเพลย์ชุดเกราะก็มา two shot กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวขอเสียงตบมือดังๆให้กับ guest ของเราอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะคุณโรล่าคุณไอริคุณ Tento คุณขนุนคุณ Anong นุ่นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย อันนี้มุกหรือเปล่าคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราให้ guest ชุดนี้ลงไปพักก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าไปอุดหนุนทุกท่านได้เลยนะคะ ที่โซนเกรดเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทีมงานช่วยรับ guest นิดนึงนะคะ